สวัสดีครับพบกับช่องอ้ายบุ๋มน้องภา Channel วันนี้พบกับอ้ายบุ๋มนะครับ วันนี้เลิกงามยามดีอ้ายบุ๋มออกรถใหม่ วันที่ 31 มกราคม 2565 เดี๋ยวอ้ายบุ๋มพาดูคร่าวๆนะครับว่า รถที่อ้ายบุ๋มซื้อคือรถ ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร เรามาดูคร่าวๆก่อนนะครับเฉลยอันดับแรกคือยี่ห้อรถก็คือตัว toyota นี่เอง ตัวนี้นะครับเป็นตัว Fortuner นะครับ รุ่น 2.4G นะครับเป็นรุ่น ตัวที่ ธรรมดาทั่วไปนะก็ราคาประมาณ 1,360,000 บาทสีขาวมุกนะนี่นะครับเราจะให้ดูแค่ว่าเรารับรถคันใหม่นะครับ ให้ดูเฉยๆนะว่ารถเรานะยี่ห้อ toyota รุ่น Fortuner นะครับ 2.4G นะหน้าตาเป็นยังไงก็เป็นความภูมิใจของ อ้ายบุ๋มและน้องภาเฉยๆนะเราเอามาลงไว้ให้ ผู้ชมนะที่ติดตามช่องอ้ายบุ๋มและน้องภากันอยู่นะครับได้ดูกัน แต่ยังไม่รีวิวรายละเอียดนะครับเพราะว่า เราก็ยังไม่ได้ทราบนะครับผลนะครับหรือว่าการใช้งานต่างๆของฟังก์ชันต่างๆเดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีละ อย่างทีละอย่างแล้วกันเพราะว่าตัว Fortuner ตัว 2.4G เนี่ย คนค่อนข้างที่จะรีวิวให้น้อยนะเดี๋ยวอ้ายบุ๋มจะลองทำรีวิวดูเรื่อยๆแต่วันนี้ให้ดูก่อนนะครับว่ารถที่เรารับนะครับหน้าตาออกมาประมาณไหนเดี๋ยวเราดูภายในนิดหน่อยแล้วก็ภายนอกแล้วกันแต่จะไม่อธิบาย วิธีการใช้งานต่างๆนะเพราะว่ายังใช้งานไม่คล่องเพิ่งรับรถวันนี้เราไปดูกัน ตัวนี้เป็นตัวภายในนะครับของตัว 2.4G หน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้เราเพิ่งไปเจอมาเมื่อเช้านะครับให้หลวงพ่อเจิมที่วัดนี่พวงมาลัยจากศูนย์ที่เขาแถมให้นะครับแล้วก็พวงมาลัยที่เรา บูชาจากวัดนะครับที่เขาเจิมให้นี่ด้านบนก็มียันหลวงพ่อแปะทองไว้นะด้านในนะครับ พลาสติกเรายังไม่เอาออกเลยตัวนี้ภายในโทนสีดำ สวยครับ ส่วนตัวฟิล์มเนี่ย เขาติดมาให้แต่ อายุฟิล์มยังไม่ถึง7วันเขายังไม่ให้ขยับกระจกนะให้เปิดประตูเอา เราก็จะขยับกระจกไม่ได้เนี่ยให้ดู คร่าวๆนะครับแต่ยังไม่รีวิวนะวิธีการใช้งานต่างๆเพราะ เราก็ยังไม่คล่องนะครับ นี่ ภายในสวยนะครับโทนสีดำเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบนี้มากไอ้บุ๋มนี่ ภายในโทนสีดำนี่ของแถม เดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังแล้วกัน ไม่ค่อยมีของแถมเยอะนะครับเซลล์นี่ รถค่อนข้างกว้าง นี่คือภายในนิดหน่อย นี่ มาดูภายนอกรอบๆทรงมันได้ครับราคา ไม่แพงมากนะสำหรับคนเล่น SUV 136 ประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะดาวมา600,000ก็ดู คร่าวๆนะครับ นี่ด้านหลังดู มันค่อนข้างสวย นี่ล้อเดิมๆไม่มีแต่งอะไรนะ มีแต่เบ้ามือนิดหน่อยที่เซียวเขาแถมให้ นอกนั้นไม่มีแต่งนะรถคันนี้ไม่แต่งอะไรเลย ส่วนวิธีการใช้งานต่างๆเดี๋ยวมารีวิวให้ทีหลัง นี่ครับเราเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี่ให้ หลวงพ่อเจิมให้เมื่อเช้า นี่เช็ดออกนะ ให้บุ๋ม request หลวงพ่อไปว่าไม่ให้ใช้ ปากกาหรือสีเมจิกเนี่ยในการเขียนนะเพราะมันลบไม่ออกให้ใช้แต่เขาเรียกอะไรนะครับผมก็เรียกไม่ถูก เทียนหรือว่าแป้งอะไรนี่แหละที่เขาเรียกกัน นะก็มีดอกไม้ที่ศูนย์เขาแถมให้ ดูรวมๆเนี่ยทรงตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ 2.4G ราคาน่าจะถูกที่สุดของFortuner SUV รุ่นนี้ละนะ ตัวเลขเครื่องนะครับผลิตเนี่ยปี 22 เลย อันนี้ก็ 31 มกรา ปี 22 นะครับก็คือผลิตภายในเดือนนี้นะแล้วก็ตีตราปั๊มออกมาหน้าตาคร่าวๆก็จะประมาณนี้ แม็กรุ่น 2.4G ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อย รีวิวทีหลังนะครับให้ดูว่า เป็นความภูมิใจความสำเร็จนะครับของเราทั้งสองนะที่ ทำงานเก็บเงินแล้วก็ ซื้อรถคันนี้ออกมานี่ นะครับสำหรับ การรับรถนะครับของเราในวันนี้ตัว Fortuner 2.4G ก็ ภูมิใจนะครับ อาจจะไม่ใช่รถที่ราคาแพงที่สุดแต่ว่าก็เป็นความสุขของเรานะเพื่อที่เราจะมีกำลังใจ ในการทำงานต่อไปนะ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับเป็นการรีวิว การใช้งานนะครับฟังก์ชันต่างๆของตัว Fortuner นะครับรุ่นนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ